ครับก็พบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนได้นะครับในคลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด 4.2 นะครับหน้า 8 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 นะครับในเล่มที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 แล้วนะครับ เรื่องบัญญัติไตรยางศ์ แบบฝึกหัด 4.2 นะครับแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่ 1 ปลากระพง 2 กิโลกรัม ราคา 500 บาท ปลากระพง 1 กิโลกรัมจะราคาเท่าไหร่ นะครับ2กิโลกรัม500 แล้ว 1 กิโลกรัมราคาเท่าใด ข้อที่1นะครับวิธีทำ ปลากระพง 2 กิโลกรัมราคา 500 บาท ปลากระพง 1 กิโลกรัมนะครับก็จะได้ว่าราคาก็คือ 500 หารด้วย 2 นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ 250 บาท ดังนั้นปลากระพง 1 กิโลกรัมนะครับราคา 250 บาท ข้อที่ 1 ตอบ 250 บาท ข้อ 2 จินดานำข้าวหอมมะลิ 2,000 กรัมบรรจุถุง ถุงละเท่าๆกัน ได้ 4 ถุง ข้าวหอมมะลิหนักถุงละกี่กิโลกรัมนะครับย้ำนะครับคำว่าเท่าๆกัน ละ แบ่ง นะครับอะไรประมาณนี้ที่มีคำว่าเท่าๆกัน โดยส่วนใหญ่วิธีในการหาก็จะเป็นการหาร ข้อ 2 นะครับวิธีทำ จินดานำข้าวหอมมะลิ 2,000 กรัม บรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นบรรจุถุงถุงละเท่าๆกันได้ 4 ถุงนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แล้ว บรรทัดต่อไปก็จะได้ว่าข้าวหอมมะลิหนักถุงละ นะครับก็คือเอาข้าวหอมมะลิน้ำหนักข้าวหอมมะลิทั้งหมด 2,000 กรัม หารด้วยจำนวนถุงก็คือ 4 ถุงนะครับซึ่ง 2,000 หาร 4 ก็มีค่าเท่ากับ 500 กรัม ดังนั้นข้าวหอมมะลิหนักถุงละ 500 กรัม ข้อที่ 2 ตอบ 500 กรัมนะครับ 3. สมบูรณ์ทำงาน 6 วันได้รับค่าจ้าง 2,100 บาท สมบูรณ์ได้รับค่าจ้างวันละเท่าใด วิธีทำนะครับ บรรทัดแรกก็จะได้ว่าได้รับค่าจ้าง 2,100 บาท บรรทัดต่อมาสมบูรณ์ทำงานอยู่ 6 วันนะครับ สมบูรณ์ทำงาน 6 วัน นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ สมบูรณ์จะได้รับค่าจ้างวันละนะครับ ก็เอาจำนวนเงินที่ได้นะครับในการทำงาน 6 วัน มาหารด้วยจำนวนวันนะครับ เพื่อหาว่า 1 วันได้เท่าไหร่นะครับ 2,100 หาร 6 มีค่าเท่ากับ 350 บาท ดังนั้นสมบูรณ์ได้รับค่าจ้างวันละ 350 บาท ข้อ 3 ตอบ 350 บาท ข้อ 4 ในการจัดค่ายคณิตศาสตร์ ครู 8 คนดูแลนักเรียน 240 คน ถ้าครูแต่ละคนดูแลนักเรียนจำนวนเท่าๆกัน ครู 1 คนจะดูแลนักเรียนกี่คนนะครับ เด็ก 280 ใช้ครูในการดูแล 8 คนนะครับ เมื่อมีคำว่าเท่าๆกัน ข้อนี้ก็ต้องหาคำตอบโดยวิธีการ หารนะครับ ข้อ 4 วิธีทำนะครับ บรรทัดแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับถ้ามีนักเรียนทั้งหมด240 คน และโจทย์กำหนดให้นะครับว่ามีครูดูแลนักเรียนทั้งหมด8 คน บรรทัดที่ 3 ก็ต้องหาว่าครู 1 คนนะครับดูแลนักเรียนเท่าไหร่ก็เอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดหารด้วยจำนวนครูทั้งหมดที่ดูแลก็จะได้จำนวนครูที่ 1 คนที่ดูแลนักเรียนนะครับก็จะเป็น240 หารด้วย 8 ก็จะมีค่าเท่ากับ 30 ดังนั้นครู 1 คนนะครับต้องดูแลนักเรียน 30 คนนั่นเอง ข้อที่4นะครับข้อที่ 4 จึงตอบ 30 คน ข้อ 5 ชุดนักเรียน 1 ชุดราคา 325 บาท สมเกียรติซื้อชุดนักเรียน 3 ชุดจ่ายเงินเท่าใด นะครับ1ชุด 325 ซื้อ 3 ชุดจะเป็นเท่าไหร่ต้องเอามาทำยังไงกันครับข้อนี้หาวิธีการหาคำตอบด้วยวิธีการในการ คูณ ข้อ 5 วิธีทำ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับบรรทัดที่ 1 ชุดนักเรียน 1 ชุดราคา 325 บาท และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างที่2นะครับก็จะได้ว่าบรรทัดที่ 2สมเกียรติซื้อชุดนักเรียน 3 ชุด บรรทัดที่3นะครับที่โจทย์ให้หาสมเกียรติจ่ายเงินเท่าใดนะครับ1ชุด325 3ชุดก็เอา3มาคูณ325นะครับซึ่งเท่ากับ975 บาท ดังนั้นสมเกียรติซื้อชุดนักเรียน3ชุดจ่ายเงิน975 บาทข้อ 5 ตอบ975 บาท ข้อ 6 น้ำส้มคั้น1ลิตรใช้ส้ม45ผล ถ้าต้องการน้ำส้มคั้น15ลิตรจะต้องใช้น้ำส้มกี่ผล1ลิตรใช้45ถ้าต้องการ15 1ลิตรใช้45ต้องการ15ก็ต้องเอาจำนวน น้ำส้มไปทำอะไรกับจำนวนลิตรที่ต้องการครับ ไปคูณ ข้อ 6 วิธีทำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างแรกนะครับบรรทัดแรกน้ำส้มคั้น1ลิตรใช้ส้ม45ผล บรรทัดที่2ถ้าต้องการ ทำน้ำส้มคั้น15ลิตร บรรทัดที่3ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือต้องใช้ส้มนะครับ1ลิตรใช้45ผล15ลิตรก็ต้องเอา15ไปคูณกับ45นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ675ผล ดังนั้นถ้าต้องการทำน้ำส้ม15ลิตร นะครับจะต้องใช้ส้ม675ผลนั่นเองข้อที่6ตอบ675ผล ข้อ 7 รถยนต์คันหนึ่งใช้น้ำมัน1ลิตร แล่นได้ระยะทางประมาณ13กิโลเมตร ถ้ารถคันนี้มีน้ำมัน32ลิตรจะแล่นได้ระยะทางประมาณกี่กิโลเมตรนะครับ1ลิตรได้13แล้วถ้า32จะได้เท่าไหร่ข้อนี้หาคำตอบด้วยวิธีการไหนครับ หาคำตอบได้ด้วยการคูณ วิธีทำนะครับข้อที่ 7 บรรทัดแรกนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือน้ำมัน 1 ลิตรแล่นได้ระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตร บรรทัดที่2นะครับก็เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อีกเช่นเดียวกันถ้านะครับมีน้ำมัน 32 ลิตร บรรทัดที่ 3 ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามหานะครับเราต้องหาคำตอบ นะครับก็จะได้ว่าจะแล่นได้ระยะทางประมาณนะครับ1ลิตรได้13กิโล32ลิตรจะได้ประมาณเท่าไหร่ก็เอา32ไปคูณกับ13ซึ่งมีค่าประมาณ416กิโลเมตร ดังนั้นถ้ารถคันนี้มีน้ำมัน32ลิตรจะแล่นได้ระยะทางประมาณ416กิโลเมตร ข้อ7จึงตอบ416กิโลเมตรโดยประมาณ ข้อ8นะครับแปลงปลูกผัก1แปลงปลูกผักคะน้าได้30ต้น ถ้าแจนมีแปลงปลูกผัก12แปลงจะปลูกคะน้าได้ทั้งหมดกี่ต้นนะครับโดย1แปลงในแต่ละแปลงก็คือ30ต้นเท่ากัน เพราะนั้นข้อนี้นะครับ1แปลงได้30ต้น12แปลงจะได้เท่าไหร่ก็หาคำตอบด้วยการ คูณ ข้อ8วิธีทำนะครับ บรรทัดแรกก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ถ้าแปลงปลูกผัก1แปลงปลูกผักคะน้าได้30ต้น บรรทัดที่2ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เช่นเดียวกันคือถ้าแจนมีแปลงปลูกผัก12แปลง บรรทัดต่อมาก็จะได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามนะครับคือจะปลูกคะน้าได้กี่ต้นนั่นเองนะครับซึ่ง1แปลงปลูกได้30 12แปลงจะปลูกเท่าไหร่ก็ต้องเอา12ไปคูณ30นะครับ12 3เป็น36 12คูณ30ก็เลยเท่ากับ360ต้น ดังนั้นถ้าแจนมีแปลงปลูกผัก12แปลงจะปลูกคะน้าได้ทั้งหมด360ต้นนั่นเองที่8นะครับข้อสุดท้ายจึงตอบเท่ากับจึงตอบ360ต้นนะครับเช่นเคยก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วจะรีบมาเฉลยคลิปต่อไปให้ขอบคุณครับ